New Say Hello ไฟว์ นะครับของชั้นป .ห้า
Flash On English ม ห้า นะครับในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับนะมาเรียนบทที่หก อี พี สอง กันแล้วนะครับนะ นักเรียนที่เพิ่งเปิดมาเจอนะครับที่คุณครูทำหน้าปกว่า อี พี ก็คือนักเรียนเปิดหนังสือบทที่หกนะครับ อี พี สอง ก็คือเลื่อนไปเรื่อยๆจนถึง หัวเรื่องที่ที่หกที่เจ็ดนะครับที่ที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบนะครับนะเพราะ อี พี ละห้าหัวข้อ นั่นก็คือ complete the sentence นะครับให้นักเรียนทำประโยคให้สมบูรณ์ด้วยคำที่ถูกต้องในการนำหน้ากีฬานั้นๆ ก็คือมี go มี do แล้วก็มี play คุณครูก็นำมาทำหมายเหตุไว้แล้วตรงนี้นะครับว่า กีฬาที่ใช้ go นำหน้านะครับคำว่า go นำหน้านะครับก็คือกีฬาที่ลงท้ายด้วย ing เช่น swimming bowling นะครับ running อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ส่วนกีฬาที่ใช้ play นะครับ ก็คือกีฬาที่มีลูกกลมๆในการเล่นเช่น play football play tennis play volleyball เป็นต้น นอกนั้นกีฬาอื่นๆให้ใช้ do หมดเลยนะครับนะแต่ไม่ต้องไปแปลว่าทำนะครับเช่น do โยคะนะครับก็แปลว่าเล่นโยคะนะครับอย่าไปแปลว่าทำโยคะเป็นต้นนะครับนะ ดังนั้นเรามาดูกันนะครับมาอ่านตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปตอบกันขวามือ Do you want to keep fit นะครับคุณต้องการที่จะให้ร่างกายนั้น fit and firm อยู่ตลอดหรือเปล่า Why not join our sport and uh, leisure นะครับ center ทำไมคุณถึงไม่มาร่วมในชุมนุมกีฬาของเรา แล้วก็ใช้เวลาว่างของคุณ ที่ศูนย์นะครับนะกิจกรรม ในยามว่าง Not the sporty type ไม่จำเป็นนะครับว่าที่คุณจะต้องเป็นผู้รักกีฬาเท่านั้น No problem ไม่มีปัญหาเลย We have something for everyone เรามีบางสิ่งบางอย่างไว้ให้กับทุกๆคนนะครับ Do you like team sport คุณชอบกีฬาที่เป็นทีมหรือเปล่า หรือว่า you can play volleyball or basketball in our indoor court คุณสามารถเล่นวอลเลย์บอลหรือบาสเกตบอลในคอร์ตในร่มในสนามในร่มหรือ ในร่ม If you prefer martial art you can ถ้าเกิดคุณชอบศิลปะการต่อสู้คุณก็สามารถมาเรียนกับเราได้นี่เป็นการโฆษณานะครับ ตรงนี้ดังนั้น หลังเลขสองนะครับนะ you can you can อะไรครับยูโดเห็นไหมครับคุณครูบอกไว้แล้วเมื่อกี้ว่ายูโดใช้อะไรครับ นี่ข้างบนเลื่อนไปนิดหนึ่ง ใช้ do นะครับนะ do do คุณสามารถมาเล่นยูโดนะครับหรือมาเล่นคาราเต้นะครับมาเรียนนะครับนะ lesson แปลว่าคาบเรียน เราสอนให้นะครับแล้วก็คิดตังค์นะครับนะไม่ใช่สอนฟรีนะครับ More interested in water sport นะครับ หรือไม่ก็กีฬาอื่นๆนะครับ ที่เป็นกีฬาทางน้ำที่น่าสนใจก็อีกมากมาย Why not ทำไมไม่ swimming เห็นไหมครับ เติมอะไรครับนักเรียน swimming ดูข้างบนเลยครับ ลงท้ายด้วย ng เติม go นะครับ ทำไมไม่ไปว่ายน้ำอ๋อนะครับ water polo water polo นะครับ ใช้อะไรกลมๆครับ ใช้ลูกบอลกลมๆนะครับ ดังนั้นเติมอะไรครับ เติม play ครับ In our pool. Are you the outdoor type? คุณชอบเล่นกีฬาชนิดอ่ากลางแจ้งหรือเปล่า ถ้าชอบแล้วก็นะครับ we have a track นะครับ เรามีลู่วิ่ง If you want to running นะครับ ใช้อะไรครับ running ลงท้ายด้วย ng ก็ใช้ go นะครับ outdoor court นะครับ ซึ่งเป็นคอร์ตกลางแจ้ง if you prefer ถ้าเกิดคุณต้องการนะครับ แล้วก็เล่นเทนนิสนะครับ เล่นเทนนิสมีลูกกลมๆก็ prefer ตรงนี้นะครับนะ prefer ให้เปลี่ยนอ่าเป็น gerund นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น playing นะครับนะอย่า play เฉยๆ ตรงนี้เป็น playing นะครับนะเพราะ prefer นะครับ ตามมาด้วย gerund นะครับนะแปลว่าการเล่นเทนนิส or what about นะครับ เล่นกอล์ฟเล่นกอล์ฟมีลูกกลมๆไหมครับ มีนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็น playing เหมือนกันนะ เขียนว่า playing golf นะครับ on our นะครับเก้าหลุมนะครับนะ If all of this sounds too energetic นะครับ ถ้าเกิดว่าทั้งหมดที่บอกมานี้นะครับนะ สร้างกำลังใจให้กับคุณนะครับนะอ่าสร้างพลังงานนะครับโทษทีไม่ใช่กำลังใจ คือกีฬาทุกชนิดนะครับนะสร้างพลังงานให้กับคุณได้ What about นะครับโยคะนะเล่นเล่นโยคะใช้อะไรนำหน้าครับ ใช้คำว่า do แต่ในเมื่อถามว่า what about นะครับ ก็ต้องเป็น doing นะครับนะต้องเป็น gerund นะครับ What about doing yoga นะครับ เป็นไงบ้างเกี่ยวกับการเล่นโยคะ with our experiment instructor uh, with our expert instructor ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับนะในการสอนให้อยากเรียนหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ ไปต่อครับ Complete the article with the words below and the correct form of the verbs in bracket. เติมคำลงไปนะครับ not จุดจุดจุด yet นะครับ เติมได้สามครั้ง already เติมได้สามครั้ง just ก็เติมได้สามครั้ง นั่นก็คือจอร์จวัตจอร์จวัตนะครับนะ is only fifteen อ่า seventeen years old จอร์จวัตนะครับ อายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเขานั้น has already done นะเพราะให้คำว่า do มา ก็ทำให้เป็น present perfect นะครับ ใส่ already เข้าไปด้วย Has already done a lot in his short life ได้ทำหลายหลายอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับนะในช่วงระยะเวลาชีวิตสั้นๆของเขานะครับ เพื่อ to help other people ในการช่วยผู้คนคนอื่นๆ He has raised นะครับเขาได้ระดมเงินนะครับจำนวน ห้าหมื่น ปอนด์ for the cancer research นะครับ เพื่อองค์กรการกุศลในการวิจัยเรื่องโรคมะเร็งในการวิ่งนะครับต้นปีนะครับ ในการวิ่งการกุศลฟรีนะครับนะ by running marathon ก็คือการวิ่งมาราธอน He นะครับหลังเลขสองตรงนี้เขาให้คำว่า compete มา คือแปลว่าเข้าแข่งขัน ก็นักเรียนแต่งเป็น present perfect นะครับ he has s has นะครับ แล้วก็ใส่คำว่า already เข้าไป he has already นะครับ compete นะครับ ก็ต้องเติม ed นะครับ ตรงนี้ก็เลยตอบว่า he has already compete completed นะครับเขาได้ร่วมเข้าเขาเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะครับนะในรายการนิวยอร์ก and Chicago Marathon but แต่ว่า he นะครับ ตรงนี้มีคำว่าอ่าไม่มีคำว่า not นะครับนะแต่เราใส่คำว่า not เข้าไปด้วยนะครับนะคือ he has not run นะครับเขาไม่ได้วิ่ง ไม่ได้วิ่งในรายการอ่าลอนดอนมาราธอนนะครับ ประโยคปฏิเสธนะครับ ส่วนมากจะมีตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับนะเมื่อมี not ก็จะมีตัวนี้ yet ตรงนี้ใส่ yet เข้าไปด้วยนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับนะ ก็เรื่องเดิมนะครับนะ he อะไรต่อนะครับ ก็คือ he has อีกนะครับนะเป็น present perfect has ตอนนี้ให้ใส่ just นะครับ he has just นะครับ ตรงนี้ใส่ has ตรงนี้ใส่ just นะครับ แล้วก็ finish นะครับก็เติม ed ลงไปจบเลยตรงนี้เติม finish ก็คือเขาเพิ่งได้อ่าไปจบนะครับนะ six month training นะครับ ก็คือไปเรียนจบมา หก เดือนนะครับนะ this week this week เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว in par อ่าเป็น preparation นะครับ ในการเตรียมตัวเพื่อที่จะวิ่งนะครับ next run ต่อไปนะครับ He want to take part เขาต้องการที่จะเข้าร่วมนะครับคำว่า take part เป็น phrasal verb in Rome Marathon นะครับในการวิ่งมาราธอนที่กรุงโรมในเดือนเมษายน August A local T V company บริษัททีวีในท้องถิ่นนะครับ has made a documentary ได้ทำสารคดี I นะครับก็ต้องคู่กับ have แล้วก็ใส่ not ด้วยนะครับแต่ตรงนี้ I have not seen นะครับ ตรงนี้ใส่คำว่า seen นะ ตรงนี้ใส่ I have not seen นะครับ I have not seen อ่า it นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ yet นะครับนะฉันไม่ได้ดูสารคดีอันนั้นเลยนะครับ แปลว่าอย่างนั้น But แต่ว่า I am looking forward ฉันตั้งหน้าตั้งตาคอยที่จะ to do it นะครับ to uh, to see it นะครับ ต้องการที่จะชมมันสารคดีนั้น John's brother นะครับ พี่ชายของจอห์นที่ชื่อว่าเดวิด is only fifteen อ่าน้องชายนะครับนะน้องชาย อายุแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นเอง But he he อะไรครับ he has นะครับ ตรงนี้ has แล้วใส่ already นะครับ already นะครับ แล้วก็ achieved ตัวนี้นะครับ ประสบความสำเร็จเติม ed นะครับนะ เพราะเป็น present perfect กริยาช่อง สาม ประสบความสำเร็จนะครับ his arm of becoming a rock star นะครับ เป็นดาราเพลงร็อกนะครับนะ Well ดังนั้น my single อัลบั้มนะครับ Be Kind ก็จะ has just come out นะครับนะ ตรงนี้ใส่ has ตรงนี้ใส่ just นะครับ J U S T come out นะครับนะ ก็เป็น come out นะครับ แต่เป็นช่อง สาม นะครับ ก็คือได้ ผลิตออกมานะครับนะ ได้ออกวางตลาดนะครับนะ come out today and I am so happy และฉันก็มีความสุขมากนะครับ It has been hard work มันเป็นงานที่หนักมากๆ ดังนั้นตรงนี้ I นะครับ ให้เป็นประโยคปฏิเสธนะครับนะ I haven't นะครับ I haven't นะครับ make ก็ต้องเปลี่ยนเป็น made นะครับ M A D E I haven't made anybody uh, any money แต่ฉันก็ไม่ได้เงินเลยนะครับนะ ก็เป็นประโยคปฏิเสธก็ตรงนี้ใส่ yet นะครับ Y E T but แต่ว่า I am going to donate the first ten thousand pound แต่ฉันต้องการที่จะไปบริจาคนะครับนะอ่า ten thousand นะครับก็คือ หนึ่งหมื่น ปอนด์นะครับนะ หนึ่งหมื่น ปอนด์แรกนะครับนะที่ได้จากอ๋อฉันไม่ได้เงินเลยเพราะว่า หนึ่งหมื่น ปอนด์แรกในการขายอัลบั้มนี้นะครับนะฉันนำไปมอบให้กับองค์กรการกุศลนั่นเอง ถึงได้ไม่มีเงินนะครับนะ หนึ่งหมื่น ปอนด์แรกนะครับ เป็นคนใจบุญนะครับนำไปบริจาคให้องค์กรการกุศล โอเคครับนะคุณครูยังพอมีเสียงอยู่ไปต่อครับ สองชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวดื่มน้ำนิดหนึ่ง ให้ complete the dialogue with the present perfect แล้วก็ past simple เหมือนเดิมนะครับนะ แจ็คบอกว่า you're late เธอมาสายแล้วนะครับ Where have you been นะครับ เธอไปไหนมา Ruby ก็บอกว่านะครับ ถามด้วย where have you been ถามด้วย present perfect เราก็ตอบ present perfect นะครับนะ ก็ตอบว่า I have been at the theater นะครับ all day ฉันไป อยู่ที่โรงละครมาตลอดทั้งวันเลยนะครับนะ เมื่อตอบ all day นะครับ ก็ขีด yesterday ทิ้งนะครับนะ ถามด้วย present perfect ตอบ present perfect นะครับ ตอบว่า I have been โอเคไหมครับ พอมาข้อที่สองนะครับนะ อันนี้คุณครูก็เฉลยให้แล้วนะครับนะว่า on Thursday too นะครับ ก็คือในวันพฤหัสด้วย ดังนั้นก็เลยตอบว่า but you แต่คุณนั้น be นะครับนะ ในวันพฤหัสด้วย ในวันพฤหัสด้วยนั่นก็หมายความว่าอยู่มาแล้วในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ จาก be ก็เปลี่ยนเป็น were นะครับนะ you ต้องคู่กับ were ตรงนี้ก็คือ were นะครับ W E R E You were at the theater แต่เธอก็อยู่ในที่โรงภาพยนตร์โรงละครนั้นด้วยนี่ในวันพฤหัสนะครับ เมื่ออยู่ด้วยในวันพฤหัสนะครับนะก็ every day นี่ตัดทิ้ง You were late then too และเธอก็มาสายด้วยเหมือนกัน Ruby ก็เลย well actually ใช่ฉันก็มาสายเหมือนกัน ฉันนะครับ ตรงนี้ก็ให้ตอบเป็น present simple เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับนะ I have been นะครับ ตรงนี้ให้เขียนว่า I have been I have been at the theater นะครับ a lot recently นะครับ ฉันได้อยู่ที่โรงละครนะครับนะในช่วงนี้บ่อยมากๆเลย อาจจะเป็นดาดาราแสดงนะครับละครนะครับนะไม่ใช่ผู้ชมประมาณนั้นนะครับนะ We have got a show on เห็นไหมครับ เราต้องไปแสดงแล้วนะครับนะในวันอาทิตย์ แจ็คก็เลยบอกว่า right ถูกต้อง right of course นะครับ ถูกต้องเลย หลังเลขเจ็ดนะครับ ก็ถามเป็น present perfect เหมือนเดิม นั่นก็คือ have you learned have you learned นะครับนะ L E A R N T นะครับ ใส่ตัว T เข้าไปด้วยช่อง สาม ตรงนี้ใส่ว่า have you learned นะครับนะ have you learned นะครับ your part yet นะครับ คุณได้ไปเรียนรู้นะครับนะ ในส่วนที่คุณต้องการแสดงแล้วหรือยังนะครับ พอตอบ yet ตรงนี้ก็ตัด so far ทิ้งนะครับ รูบี้ก็เลยว่า no ฉันยังไม่ได้ไปเรียนรู้เลยนะครับ I haven't นะครับ uh, yet นะครับ already ไม่ต้องนะครับ และหลังเลขสิบนะครับนะ I I have learned นะครับนะเป็น past simple แล้วตรงนี้นะครับนะถึงตอนนี้นะครับเนี่ย so far ถึงตอนนี้นะครับ I have learned อ่า I have learned อ่าโทษทีครับ I have learned เป็น present perfect โทษทีนะครับนะไม่ใช่ past simple I have นะครับ I นี่ I นะครับ have learned นะครับ L E A R N T นะครับ I have learned หรือ L E A R N E D ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ learn เนี่ยสามารถเขียนได้สองแบบนะครับ เติม ed ก็ได้หรือ L E A R N T ก็ได้นะครับ ช่อง สาม I have learned about half and half of it นะครับ ฉันได้ไปเรียนรู้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ตอบ so far ตัดนี้ออกนะครับ ตัด yet ออกนะครับ เพราะ so far แปลว่าถึงตอนนี้นะครับ โอเค มาดูข้อที่ สาม กันนะครับนะก็คือให้วงกลมชื่อของกีฬาสัก หก ชนิดนะครับ นั่นก็คือฮอกกี้นะครับนะปั่นจักรยานนะครับ cycling นะครับเทนนิสนะครับนะบาสเกตบอลนะครับนะเบสบอลนะครับนะรักบี้นะครับ แล้วก็ฟุตบอล โอเค ไปต่อเลยครับ ให้ complete the dialogues นะครับ ให้ทำบทสนทนาให้สมบูรณ์ด้วย the words below คำศัพท์ข้างล่างนี้ there are two extra words ก็คือมีสองคำศัพท์ที่ไม่ต้องตอบ นั่นก็คือคำว่า golf นะครับ และก็คำว่า hockey ที่ไม่ต้องตอบ มาร์ตินบอกว่า Greg, are you interested in coming to sport club? เธอสนใจในการที่จะมาร่วมกับชุมนุมกีฬาหรือเปล่า เกรกบอกว่า I don't know ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ I don't really do sport much เพราะจริงๆแล้วฉันไม่ชอบเล่นกีฬาเอาเสียเลย มาร์ตินก็เลยบอกว่า well ถ้าอย่างนั้น what sport have you done แล้วเธอเล่นกีฬาอะไรล่ะ เกรกบอกว่า well นะครับ oh I tried ฉันกำลังทดลองเล่นเทนนิสนะครับนะตรงนี้นะก่อนที่จะตอบเทนนิสความจริงแล้วต้องมาแปลกันก่อนนะครับนะถึงจะรู้ว่าเทนนิสคุณครูเฉลยให้แล้ว แต่เรามาแปลก่อนนะครับนะก่อนที่นักเรียนจะตอบเทนนิสนั่นก็คือ but I couldn't hold the racket แต่ฉันนะครับนะไม่สามารถที่จะจับไม้ตีนะครับไม้ racket properly บางทีนะครับ and the ball kept going into the net แล้วบางทีนะครับนะบอลที่ตีไปนะครับนะก็ไปโดนตาข่ายอยู่บ่อยเรื่อยเลยนะครับ ดังนั้นตีลูกกลมๆนะครับ ไปโดนตาข่าย กีฬาชนิดนี้นะครับ มีตาข่ายอยู่ด้วย แล้วก็ใช้ไม้ตีที่เรียกว่าแร็กเก็ตก็คือเทนนิสนั่นเองเห็นไหมครับ เราต้องแปลก่อนนะครับนะถึงจะรู้ว่าเป็นเทนนิส มาร์ตินก็เลยว่า all beginners นะครับ ผู้เริ่มต้นการเล่นเทนนิสทุกคนนั้น makes mistakes ย่อมตีลูกไปกระทบกับตาข่ายอย่างนั้นแน่นอนเลยนะครับนะคือย่อมทำผิดอย่างนั้นแน่นอนเลย That's normal นั่นมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับนะของผู้เล่นใหม่ๆ เกรกกลับบอกว่า no I am really terrible ไม่นะฉันนี่เบื่อจริงๆนะ I also try I also try นะฉันได้พยายามแล้วพยายามอีกนะครับนะ ในการเล่นอะไรกีฬาตรงนี้ต้องมาแปลอีกเหมือนกันนะครับ I found it too violent to me นะครับ ฉันเจอว่ากีฬาชนิดนี้มันเป็นกีฬาที่รุนแรงมากสำหรับฉัน The risk of team of fifteen people ในการเล่นนะครับนะสิบห้าคนนั้น The risk of a team of fifteen people landing on top of me นะครับนะครับ ก็คือคนที่เหลืออยู่นะครับนะ the risk อ่าไม่ใช่คนที่เหลือโทษทีครับ ภาวะการเสี่ยงนะครับนะความเสี่ยงนะครับ เป็นกีฬาที่รุนแรงแล้วก็ความเสี่ยงนะครับนะในการเล่นทั้ง สิบห้า คนนั้นนะครับนะในในการ landing on top นะครับก็คืออ่าคุณครูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในการเล่นกีฬาชนิดนี้ก็คือเวลาทำแต้มนะครับนะเขาเรียกว่า landing on top นะไป landing นะครับนะก็คือทำแต้ม มันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆนะครับ ไม่นะฉันไม่เล่นหรอกกีฬาชนิดนี้ขอบคุณมาก ก็คือรักบี้นั่นเองนะครับนักเรียนตรงนี้ให้เขียนว่ารักบี้นะครับกีฬารักบี้นะครับเมื่อกี้เทนนิสตอบไปแล้วนะครับนะ ต่อไปกีฬาอะไรครับ โอ้ what about กีฬาอะไรที่ you can bounce bunch a ball นะครับ and throw นะครับ ก็คืออ่าเลี้ยงบอลนะครับ หรือว่าชิ่งบอลนะครับนะแล้วก็โยนบอลนะครับ นั่นก็คือกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองนะครับนะชิ่งบอลในที่นี้ก็คืออ่าเลี้ยงบอลนั่นเองนะครับ เลี้ยงบอลไป bounce นะครับ แล้วก็โยนบอลให้ลงตะข่าย คุณทำได้ไหม ก็คือตอบบาสเกตบอลนะครับ ต่อไป well I suppose so ดังนั้นฉันก็คิดว่าฉันน่าจะทำได้นะครับนะบาสเกตบอล actually อย่างไรก็ตาม I quite interested in ฉันก็สนใจอยู่นะบาสเกตบอล แต่ฉันสนใจในกีฬาอะไรครับ กีฬานี้นะครับ sometimes I see people putting up a net and playing it on beach นะครับนำเอาตาข่ายนะครับ แล้วก็ไปเล่นกันแถวแถวชายหาด It look fun มันดูเป็นกีฬาที่น่าสนุกนะ and not violent แล้วก็เป็นกีฬาที่ไม่รุนแรงด้วย กีฬาชนิดนั้นนะครับ ที่มีตาข่ายด้วยไปเล่นกันที่ชายหาดก็คือวอลเลย์บอลนะครับ ตรงนี้หรือไม่ก็บีชวอลเลย์บอลแต่ในที่นี่เขาให้คำว่าวอลเลย์บอลมาอย่างเดียว เราก็ใส่คำว่าวอลเลย์บอลลงไปตรงหลังเลขห้านี้นะครับ มาร์ตินก็เลยบอกว่า yes it is good fun นะครับวอลเลย์บอลนั้นเป็นกีฬาที่ดีมากๆ สนุกมากๆ and you can play anywhere นะครับ คุณสามารถเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ กับเพื่อนๆ like เหมือนกับกีฬาชนิดนี้นะครับ you all need for that is bat นะครับ คุณต้องใช้ไม้ตีนะครับนะในการเล่นกีฬาชนิดนี้ bat ตัวนี้แปลว่าไม้ตีนะครับ แล้วก็ใช้ลูกบอลกลมๆนะครับนะ and park to play it นะครับ แล้วก็ต้องใช้สถานที่ที่คล้ายสวนสาธารณะนะครับนะในการที่จะเล่นมัน เราต้องใช้เป็นสนามกว้างๆนะครับ กีฬาชนิดนี้ก็คือเบสบอลนะครับ ตอบเบสบอล และแล้วก็จบบทที่ หก อี พี สอง เดี๋ยวคุณครูไปต่อเรื่อยๆนะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ